มาบอกเหตุผลที่ทำไมจะต้องมี e-reader ค่ะ ก็คือ หนึ่ง พกพาสะดวกค่ะ อันเนี้ยมันขนาด หก นิ้วนะคะ
มันมีหลายขนาดนะคะ e-reader
Meebook M หก นะคะ มีขนาด หก นิ้วนะคะ พกพาสะดวกนะคะ ใส่กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายนะคะ ก็คือเอาไปอ่านได้ทุกที่กินข้าวทำงาน
ทำงานไม่ได้อ่านนะคะ อ่านตอนพัก
พกไปได้ทุกที่อ่านในรถอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ สะดวกมาก สอง ก็คืออ่านได้ในทุกสภาพแสง เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าเขาสามารถปรับไฟได้นี่ทุกคนดูนะคะ นี่เป็นแบบเปิดไฟได้ตอนกลางคืนต่างๆ หรือเราจะแบบ custom ไฟเอง
ก็ได้นะคะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะสะดวกบางทีเราแบบ
กลางคืนก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราอ่านหนังสือมันก็ต้องมีไฟเพียงพอสำหรับการอ่านเนาะแต่ว่าอันเนี้ยก็คือมีไฟในตัวนะคะ อ่านตอนไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้แม้แต่ตากแดด แดดแรงๆก็สู้แดดได้นะคะ
ก็เลยควรมีมากนะคะ บางคนบอกว่าอ่านใน iPad ก็ได้แต่
iPad มือถือมีแสงสีฟ้านะคะ เวลาอ่านไปนานๆเนี่ยมันจะเกิดอาการ
น้ำตาไหลนะคะสำหรับใครที่แบบตาแพ้แสงแบบบูมินอะคือจะเข้าใจเลยว่าแบบการอ่านใน iPad หรือมือถือมันทรมานมากนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวเนี้ยก็จะมาช่วยถนอมสายตานะคะ ให้เราแบบว่าเสียเงินตัดแว่นน้อยลงนะคะ และเหตุผลที่สามก็คือ หนังสือที่เราอ่านทำไมคะ มันพกพาไม่สะดวก เธอคิดสภาพว่าพกหนังสือแบบนี้ไปอ่านในร้านอาหาร อลังการงานสร้างไปไหม
แล้วเราก็แบบกลัวหนังสือจะเลอะอะไรยังไงใด ๆนะคะ รวมไปถึงบางทีหนังสือที่เราอ่าน
หน้าปกอาจจะไม่เหมาะสมสำหรับการเอาไปอ่านนอกบ้าน หรือเอาไปอ่านในที่สาธารณะนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่แบบว่าอยากลดกองดองให้เร็วยิ่งขึ้น บูมินก็แนะนำ e-reader นะคะ เป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์มากๆ
อ่านหนังสือไวกว่า physical book แบบมากนะคะ
ฟังเสียงนะ มาก
อันนี้ที่บูมินดองไว้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะบูมินเอ็นข้อมืออักเสบค่ะรักษามาสองเดือนแล้วบูมินก็เลยไม่ได้อ่านสักทีทุกคนคิดดูแล้วกัน
เพราะฉะนั้นอันนี้ทำไมคะ เหมาะสมค่ะ เหมาะกับคุณ ใครที่กำลังคิดอยู่ว่าซื้อดีไหม ซื้อดีไหม ถ้าสมมติว่าเหตุผลต่างๆเหมือนกันกับบูมินก็ซื้อเถอะค่ะ